โหไทยเท่าไหร่พันหกอืม ไปครับ ดันครับ มาขึ้น ดันครับ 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 ไม่ปล่อย จ่อไว้ นี่ดันครับ คุณเขาชอบหนีไปฝั่งนูนเว้ยเฮ้ย ดีแหละ ดันครับ อืม ดันครับ โอเค ดันครับ เดี๋ยวเดี๋ยวโหแม่งกินลุกนี่ว่า กินลุกว่ะ กินครับ กินเข้าไป จะแป๊บนึงนะ ชึบ ชึบชึบชึบหมดเลยนี่หว่าไม่ครับหนีครับไม่หนีไม่ ไม่ชู้คนไม่ชู้คน หนีก่อนครับหนีก่อนครับอันตรายครับแถวนี้ ดันครับดันครับ กินเข้าไป อืม โดดครับ กินเลย พริ้วพริ้ว ไปครับเชื่อม ตัวนั้นตัวนี้ไปครับบู บู โอ้ ตัวนั้น ไปครับผม เอาคนไปอีกตัวเอาคนไปฝั่งนู้นเยอะๆ อ้าวหนีแล้วเหรอ ไปครับดอน ดันกันไปครับ อ่าโคนมาตัวนี้ ไปครับริมริม เฮ้ยเจ้าโคนลงมาซินนะ ดันก่อนครับ กินเข้าไป ทำอะไร ผูกดีครับ โยกครับ ลงมาจะได้ฟันให้ เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะทำอะไร ทำไมพี่เขาไปกินตัวนั้นวะ แล้วก็กินดิครับ โอ้นั่นตัวนั้นเว้ยเฮ้ย ไปครับเอาละมาได้เวลาเชือดม้า ยังไงม้าก็ต้องโดนเชือดอยู่ดีครับ พ่อพ่อพี่จะเอาอะก็คนมันจะเอาอะครับ ไม่กินเลยครับ ลุกเข้าไปครับ อืม ลุกเข้าไปครับ โอ้โห อ่ะไปครับผม โถเว้ย กินก่อนครับเดี๋ยวอดกิน หน่อยแน่ กินเข้าไป กินเข้าไป อ่าเชื่อมไว้ครับ นี้ครับผม ลุกก่อนครับ ไปละตบเม็ดตบเม็ด เชื่อมก่อนเชื่อมก่อน ไงครับเลย บางนี้ครับรอเลยล่ะ กินครับผม มาครับมาครับ กินเปล่ากินเปล่า ตามตามตาม ตามตามผมตาม <laughs> เจ้าโดนแล้ว เจ้าโดนแล้วอะไรยืดชีวิตอะไร มายืดชีวิตอะไรแล้วแล้ว <laughs> เลยครับเนี่ย ป๋าหมากชมพูมาเชียวหวานแหววด้วยเว้ย โอ้ไม่ยอมให้เราทิมเบี้ยเลี้ยมด้วย มามามา มาครับมาครับ ไปครับผม ไปครับ ไปครับโอ้โหกล้ามปู เล่นกล้ามปูกันเว้ย อืมเดินไป อ่ะจ่อไว้ครับ วิชากล้ามปู ไปครับโดดครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาตรงนี้ครับตรงตรงนี้ อืมคุณหนีเหรอ คุณเขาหนีว่ะ อ่าหนีเหมือนกันครับหนีเหมือนกัน หนีเหมือนกันครับหนีเหมือนกัน ไปครับอืมจะมากินเบี้ยเราเลย หนีดิครับ ไปครับเม็ดเต็มเสียบมา อ่ามาถอยแล้วก็แย่ แย่แย่ยึกยึกยักยักไปครับเม็ดไปประจำตำแหน่งลบ ไม่ต่อไม่ต่อหนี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  ดันขึ้นไป ชึบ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  อือฮึ ไปครับ มันใกล้แล้วท่านผู้ชม แย่แย่แย่ อ่ะตัวนี้นิดนึง อ้อมครับอ้อมครับ นี่ไม่ยอมกินกันเว้ยเฮ้ย ไม่ยอมกินเหรอพี่พี่ไม่ยอมกินเหรอครับ ไม่ยอมกินเดี๋ยวผมจะกินแล้วนะครับพี่ พี่ไม่ยอมผมจะกินแล้วนะ อ้อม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  ไปครับไปครับ ดันขึ้นไปครับ อืม นะอ้อมก่อนอ้อมก่อน อ้อมก่อนเดี๋ยวปรับตำแหน่งก่อน ปรับตำแหน่งปรับตำแหน่ง กินชึบกินชึบแดกทะลวง พึบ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  อ่ะลองแย่ตัวนี้ก็ไปนิดหนึ่งเดี๋ยวก็รู้ อ่ะชักลงมาก่อน ปรับลงมาปรับลงมาถอยลงมาครับถอยลงมา ขึ้นไปครับ อ่าฮะ ดันตัวนู้นโอเคชักลงมาครับชักลงมา ไปครับโคน ไปครับ ไปครับเต็มช้อนเต็มซ้อนโอ้พี่ไม่ยอมเสียเปรียบเลยนิดนะถ้างั้นผมดันแล้วนะครับพี่ครับ ขออนุญาตดันนะครับ กินดีครับรอเลยล่ะ วัตถุดิบเราพร้อมแล้วเตรียมถล่ม กินครับผม อะไรลูกคอหนึ่งดอก อืม ชักลงมาครับชักลงมา เดี๋ยวเราเอาเม็ดไปยืน อืม กินเม็ด เฮ้ยให้กินเม็ดเว้ย แยงครับแยง กินเข้าไป ยึดพื้นที่ด้านบน แดกแม่งเลยเรือซ่านัก ตายแล้วหนึ่งลำกินมั่งเลยตึงตึง เรือหายไปแล้วหนึ่งตัว กระจายกำลังครับผม เดินขึ้นไป อืม หนีก่อนครับอันตราย นั่นแน่ ดันขึ้นไปหนึ่งตัวเอาไปครับซ้อนนะผม ซ้อนแบบรวมพลัง ดันขึ้นไปหนึ่งจ่า ชักนี้ครับเพื่อที่จะได้เอาเรือขึ้น ขึ้นไปเลย เฮ้ยผมเดินพลาดชิบหายเอาดีแม่งไม่ลุกกินเรือ อ่ามันไม่ให้ลงมาละคล้องคล้อง อุ้ยเสือบเกือบดีแม่งไม่เห็น เขาลุกกินเรือได้นะเมื่อกี้ เดี๋ยวเจ้าก็จะเสร็จของเจ้าเอง กินมา ไปแล้ว อะไร อะอะไรพี่ผมจะลุกฝั่งนี้ ผมมีขาม้าอยู่ฝั่งนี้ เสร็จแน่มาเสเหลียง อะไรวะ โอ้โคมบางเว้ยเฮ้ย เอาลูกคอนหนึ่งดอกครับ อืม แป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชม เขาหนีไปฝั่งนู้นไว้เฮ้ย โอ้ใส่หมด ดันชึบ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  ถ้าเรากินเนี่ยเกิดอะไรขึ้น ไม่ ดำปับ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  ไปครับบูแล้ว อืม แทงเข้าไป <laughs> อ้าวอ้าวอ้าวฆ่าตัวตายบอกว่านั่นน่ะเหมือนจะฆ่าตัวตายนะเนี่ยลุกหนึ่งดอกครับ เอามาปิดดีครับ อ้าวอ้าวอ้าวม้าตายครับม้าตาย <laughs> ตายเพราะว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะ กินเชฟ เชฟ เขาจะต้องกินตัวนี้ผมก่อน เชฟ โอ้โหไม่ยังไม่กินอ่ะโอเคงั้นเรือฟรีมาแลกกันเหมือนแลกกัน เชฟ เชฟ อืม <laughs>